หลังจากที่เราได้กลีบดอกมากลีบหนึ่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นตะเข็บขึ้นโชว์แบบนี้จะเป็นงานโชว์นะคะ แต่เวลาที่เราได้งานมาแล้ว ให้เรามาวางตาม รูปแบบของดอกที่เราวางแพทเทิร์นไว้อะค่ะ ว่าเราต้องการมีกี่ดอกแบบนี้ค่ะ เราก็เสียบ นี้จะถือว่าเป็นกลีบดอกแรกนะคะ เราก็จะวางตามงาน ของเราแบบนี้ ถึงว่าเวลาที่เราสร้างดอกขึ้นมานะคะ ก็คือเราจะสร้างว่าเราต้องการความยาวเท่าไหร่ในเสื้อตัวนี้ค่ะ ต้องการไซส์ดอกเล็กดอกใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นไซส์ดอกใหญ่นะคะ เราก็จะปรับงานตามแบบนี้ค่ะ ส่วนการไล่สีก็จะเริ่มจาก อยู่ที่ความเหมาะสมของเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนมีไหมที่เป็นสีเหลืองหลายระดับ เราก็สามารถเอามาไล่ได้ อันนี้จะเริ่มจากสีที่เข้มก่อน แล้วค่อยสลับขึ้นไปเป็นสีอ่อนนะคะ ขึ้นกลีบที่2กันนะคะ กลีบที่2ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่โซ่ 45 แล้วก็ถัก X กลับที่ 65 นะคะเพื่อน ถัก X กลับก็คือจิ้ม X ตรงรูที่2นะคะ 1 แล้วก็ถัก X กลับไปที่ 65X นะคะ ถัก X เข้ามา 59 แล้วนะคะ 60 61 62 3 64 65 พอเราถึงอันสุดท้ายเราจะต้องจิ้มที่มีรูก่อนนะคะ เพื่อให้มันแน่นหนาค่ะ แล้วก็พลิกกลับงานค่ะ แล้วก็จิ้ม X ลงรูที่1นะคะ เราจะจิ้ม X รูที่1วน ในรูข้างบนนะคะ ทุกครั้งที่ถัก รอบแรกเนี่ยเราจะถักรูข้างบนค่ะ ทุกครั้งเราจะถัก X ข้างบนเนี้ย ให้มันมีความแหลมน่ะ เราจะถัก X อยู่ที่ 10x อะค่ะ จิ้มลงทุกรูนะคะ อันนี้ได้6ละ จะเป็น 10 เป็น 7 เป็น 8 ได้นะคะ พอเราได้ x ละ เราก็ทำเป็นตัว T นะคะ T ก็คือม้วนหัวเข็ม แล้วก็ลอดห่วงนะคะ ม้วนหัวเข็ม1ลอดห่วง แล้วก็ม้วนหัวเข็ม ทีนี้ก็จะเป็น F นะคะ ทีนี้เราจะถัก F รูละ1นะคะเพื่อนๆ เราจะถัก F รูละ1ไปจน ให้เพื่อนๆประมาณเอาอะค่ะ ว่า เราจะถัก F รูละ1เนี่ยประมาณอยู่ที่ 20% เนาะ 20% แล้วก็มาม้วนหัวเข็ม ม้วนหัวเข็ม2อยู่ที่ประมาณช่วงกลางๆเนี้ยค่ะ เราจะถักอยู่ที่ประมาณแบบนี้ค่ะ คือมันจะเป็นการไล่ระดับอะค่ะ มันจะเป็นการไล่ระดับงาน จากต่ำแล้วก็ไปสูง แล้วก็ ช่วงกลางๆเนี่ยเราจะมีการแบบว่าถักสลับแบบว่า รูหนึ่งอะจิ้ม2รูหนึ่งจิ้ม1อย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ไม่ได้ ส่วนมากจะไม่ค่อยมานั่งนับนะคะ ให้เพื่อนๆรู้กันว่า ให้มันไล่ระดับกันเนาะ แล้วก็พอช่วงกลางๆเราอะค่ะ เราก็จะเริ่มเป็นการถักแบบ ม้วนหัวเข็ม2ครั้งอะค่ะ ให้เพื่อนๆไล่ระดับเอา งานนี้ไม่ตายตัวค่ะ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างตรงที่ ถ้าช่วง กลีบ 1 2 3เนี่ย เราจะขาไป นี่คือขาที่เรากลับมา ขาที่เราถักรอบแรกเนี่ยค่ะ ที่เราจิ้มรูข้างบนเนี่ยค่ะ ขาไปเราจะเยอะ เพราะว่ามันจะได้โค้งมาแบบนี้เนาะ ขาไปจะเยอะ ขากลับจะน้อย อันนี้จะมีเทคนิคแค่ประมาณนี้ค่ะ ขาไปเยอะ ขากลับน้อย เยอะก็คือเราจะถักเนี่ยค่ะ พอช่วงกลางปุ๊บ พอมาช่วงกลางของงานปุ๊บ เราจะเริ่มที่จะมีแบบรูหนึ่ง ถักจิ้มรูหนึ่งอ่ะ2แล้วก็สลับกับการที่ รูต่อไปเราก็จะจิ้มแค่1ค่ะ รูถัดมาเราก็จะจิ้มเป็น2แบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ไป จนถึงประมาณ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมาเริ่มไล่ระดับให้มันต่ำลง ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีความย้วยเนาะที่เราสลับแบบว่า รูหนึ่งหนึ่งรูหนึ่งสองอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงกลางๆที่เราจะสลับอะค่ะ พอมาเริ่มช่วง งานสัก 60% เราก็เริ่มกลับมาที่จะถักปกตินะคะ คือจิ้ม มาที่รูละ1นะคะ แต่ยังม้วนหัวเข็ม2ครั้งอยู่ แต่ยังม้วนหัวเข็ม2ครั้งอยู่นะคะ เพื่อนๆกลับประมาณเอาค่ะ ก็คือเป็นการไล่ระดับทั่วๆไปค่ะ จากสูงมาต่ำ แต่ช่วงกลางจะมีความย้วย แค่นั้นค่ะ แล้วก็เผื่อว่าช่วงที่จะตรงปลายๆเราจะเริ่มเป็น X ก็เผื่อไว้ว่า เหลือไว้สักประมาณ10 X อะค่ะ นะคะ ตรงนี้เราก็เริ่มเป็นตัว T แล้วเนาะ นะคะ T แล้วก็ X นะคะ X 1 X 2 X 3 X 4 ถ้าเพื่อนๆจำแค่เทคนิคว่า ถ้าเราถักช่วง3กลีบแรกอะ3กลีบแรกเนี่ยที่มันมีความโค้งอะ ความโค้งเนี่ยคือขาไปเราจะเยอะ ขากลับเราจะน้อย ถ้าจำเทคนิคได้ปุ๊บ เพื่อนๆก็จะสามารถดีไซน์ต่อไปได้ นะคะ มันจะมีความย้วยแบบนี้นะคะ พอถึงจุดตรงปลาย แล้วก็ถัก โซ่3นะคะ แล้วก็จิ้ม X ลงรูที่1 ทีนี้เราก็จะถัก กลับมา ทีนี้ขากลับเราจะเป็นการถักแบบ ขากลับเราจะน้อยอะค่ะ เราจะน้อย แต่เราก็จะไล่ระดับช่วงแรกๆเราก็จะถักแบบ ไป1 1ก่อน สัก 20% นะคะ ที่เราจิ้มทุกรูเนาะ อันนี้ยังเป็น X อยู่นะคะ X สัก 10x ค่ะ พอเริ่มได้ X แล้ว ทีนี้เราก็มา T ช่วงแรกๆก็ยังเป็น1 1อยู่นะคะ จะมาลดช่วง ประมาณเราถักไปได้สัก 30% นะคะ อันนี้ยัง1อยู่นะคะ ทีนี้ก็เริ่มม้วนหัวเข็ม2ครั้งค่ะ ค่ะ พอเราเริ่มได้สัก 30% ละ ทีนี้เราจะเริ่มเว้นนะคะ ที่บอกว่า เราขากลับเราจะน้อยก็คือเราจะเว้น 1 แล้วก็ถักรูที่2อย่างเงี้ยค่ะ ม้วนหัวเข็ม2นะคะ เว้น1รูถักรูที่2ค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขามาจะเยอะขากลับจะน้อย เพื่อให้งานมันอ่อนช้อยลงค่ะ นี่คือเทคนิคนะคะ ขาไปจะเยอะขากลับจะน้อย แต่พอมาช่วงประมาณสักเริ่มเลยมาเหลือสัก 30% ทีนี้เราไม่ต้องการให้งานโค้งมาก เราก็จิ้มลงทุกรูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการจิ้มลงทุกรูแล้วนะคะ มันจะมาหักเหแค่ช่วงตรงกลางนะคะ ที่เราต้องการให้มันโค้งอะค่ะ จะเป็นแค่ช่วงกลาง ช่วงหัวกับช่วงท้ายเนี่ย จะพยายามไม่ให้มันหักมากเนาะ ถ้าหักมากมันก็จะงอลงเยอะ อันนี้เขาเรียกว่างานดีไซน์ค่ะ เราต้องการที่จะงอเยอะ ถ้ามีบางจุดอย่างตรงกิ่งใบเลี้ยงอะค่ะ เราต้องการงอเยอะ แล้วก็หักเยอะได้ คือเว้นให้มันงอตั้งแต่ช่วงท้ายได้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันงอมากแล้ว เราก็ต้องพอ เราก็ต้องมาถักให้มันอยู่ในระดับที่เท่ากัน แบบนี้ค่ะ พอช่วงท้ายก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะม้วนเป็นม้วนหัวเข็ม1ครั้ง ช่วงปลายก็เป็นตัว T แล้วก็ X ค่ะ ก็มาถึง X ตรงช่วงท้ายแล้วนะคะ พอเราได้ ก็ถือว่าเราได้ชิ้นงานหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีความแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาวางกลีบต่อไปตามแนวของเขาแบบนี้ค่ะ